ต่อมาเรามาเริ่มตะลุยโจทย์กันนะคะ ข้อนี้มาดูที่ข้อแรกเขาบอกว่า จำนวนในข้อใดเป็นจำนวน อตรรกยะนะคะ เรามา นั่งเช็คกันทีละข้อเลยนะคะ ข้อ 1เขาบอกว่า square root 0.001 รากที่ 3 เนี่ย ทีนี้เราก็ไม่รู้ใช่ไหมว่ามันตรรกยะหรืออตรรกยะ เราก็ดูเนาะว่าในเนี้ย มันถอดรูทได้เป็นยังไงบ้าง ก็คือ พี่ถอดรูทได้เป็น 0.1 เนาะ เพราะว่าอะไร เพราะว่า 0.1 คูณ 0.1 คูณ 0.1 เนี่ย มันจะได้เท่ากับ 0.001 เนาะ เพราะว่ามันมี 0 3 ตัว ทีนี้ 0.1 อ่ะ มันเท่ากับ 1/10 เนาะ ดังนั้นข้อนี้มันเป็น ทศนิยมเนาะ ก็คือ เป็นทศนิยมหรือว่าเศษส่วน ก็คือเป็นตรรกยะ ต่อมามาดูข้อ 2 รากที่ 3 ของ 125 มันคือ ข้างในนี้แยกได้เป็น 5 คูณ 5 คูณ 5 5 คูณ 5 คูณ 5 ถอดออกมาได้ 1 ตัวก็ได้เท่ากับ 5 เนาะ ดังนั้น 2 เนี่ยเป็นจำนวนเต็ม เป็นจำนวนตรรกยะแน่นอนเนาะ ข้อ 3 รูท 121 มันแยกตัวประกอบได้เป็น 11 11 11 นะคะ 11 คูณกัน 3 ตัว มันจะได้ 121 ดังนั้น ข้อนี้ก็ตอบ 11 เป็นจำนวนเต็มเนาะ ข้อต่อไปข้อ 4 รากที่ 2 ส่วนรากที่ 8 รากที่ 2 ส่วนรากที่ 8 รากเนี่ยมันสามารถรวมกันได้เป็น2ส่วน8อย่างนี้ ทีนี้2ส่วน8ข้างในเนี่ยให้ตัดก่อนเนาะ2 1 2 2 4 2 3 6 2 4 8 มันจะได้เป็น square root 1ส่วน4ทีนี้พี่ก็แยกกลับมาเหมือนเดิมเนาะ ก็จะเป็น root 1ส่วน root 4แยก root 1มันก็จะได้เป็น1 root 4ข้างล่างมันแยกได้เป็น2กับ2หลุดออกมา1ตัวก็เป็น2ดังนั้นข้อ4ตอบ1ส่วน2ก็เป็นจำนวนตรรกยะเนาะ หรืออีกวิธีหนึ่งในการทำข้อ4นะคะ ก็คือ รากที่2ส่วน รากที่8มันแยกตัวประกอบได้เป็นอะไรบ้าง รากที่8แยกตัวประกอบได้เป็น 2คูณ2คูณ2ใช่ไหม แล้วก็ทีนี้ มันเป็นรากที่2เนาะ มันก็2ตัวหลุดออกมาได้1ตัวเนาะ มันก็จะเป็น2รูท2อย่างนี้2ของตัวหลุดออกมา แล้ว2ตัวหนึ่งอ่ะก็ติดรูทไว้เนาะ ทีนี้เราก็ตัดทอนอย่างนี้ได้เลยค่ะ มันก็จะได้เป็น1ส่วน2ซึ่งง่ายกว่าวิธีข้างบนเยอะ พี่ทำให้ดู2วิธีเนาะ ต่อมาข้อสุดท้ายข้อ5เขาบอกว่า รากที่27ส่วน3 27มันถอดออกมาได้เป็น3คูณ3คูณ3ใช่ไหม ดังนั้น3 2ตัวหลุดออกมา1ตัวเนาะ ก็จะเป็น3อย่างนี้ แล้ว3ตัวหนึ่งมันก็ยังต้องคงอยู่ในรูทอย่างนี้ ทีนี้3ตัด3อย่างนี้เนาะ มันก็จะได้เหลือรูท3ดังนั้น ข้อนี้นะคะ ข้อ5รูท3เป็นจำนวน อตรรกยะ เพราะว่าอันอื่นมันเป็นตรรกยะหมดเลยค่ะ ต่อมานะคะ โจทย์เขาบอกว่า ถ้าอันนี้ เป็นตัวประกอบของ อันนี้ โดยที่ a และ b เป็นจำนวนจริงก็คือ a กับ b ตรงนี้เนาะ แล้วเขาถามว่า a บวก b เท่ากับเท่าไหร่ ข้อนี้ เรารู้ตัวประกอบ ดังนั้นเราต้องรู้ อีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวประกอบที่จะทำให้ได้อันนี้นะคะ ดังนั้นพี่จะเขียนตั้งมาก่อนเลยว่า x กำลัง3บวก a x กำลัง2บวก bx บวก30เท่ากับ x กำลัง2ลบ 4x บวก5คูณกับ อะไรสักอย่าง คูณกับอะไรสักอย่างตัวหนึ่ง เนาะ ทีนี้สิ่งที่เราต้องการหา ก็คือตัวนี้ โดยที่อันนี้เขียนเป็น px ก็ได้ ซึ่ง px เนี่ยมันเป็นพหุนามเนาะ ก็คือ มันคูณอยู่กับตัวนี้ แล้วมันจะได้เท่ากับฝั่งนี้ ทีนี้เราเริ่มจากยังไงดี เราจะหา px เราจะเริ่มแนวคิดเราต้องคิดยังไง ก็คือ อันนี้มันเป็น x กำลัง3ส่วนนี้เป็น x กำลัง2เราดูที่สัมประสิทธิ์สูงสุดก่อนนะ คือทำยังไงดีให้ฝั่งเนี้ยมันมี x กำลัง3ดังนั้น px เนี่ยมันต้องเป็น x ละ1ตัวเนาะ px ต้องเป็น x แล้วหนึ่งตัว เพราะว่า ถ้าสมมติว่าเราคูณ x อย่างนี้ใช่ไหม แล้วเราคูณกระจายเข้าไปในนี้ คูณกระจายเข้าไป มันก็จะได้ x กำลังสามเนาะ ลบ 4 x กำลังสอง ถ้ากระจายเข้ามาตรงนี้ แล้วก็บวก 5x แต่เราไม่สนใจตรงนี้เท่าไหร่หรอก เราพยายามทำให้มันมี x กำลังสามเหมือนอันนี้ก่อน แล้วก็คูณอันนี้ไปแล้วตัวหนึ่ง อันนี้ก็ลอกมาเหมือนเดิม แล้วทีนี้ ตัวสุดท้ายอะ เราสังเกตตัวสุดท้าย เพราะนี้เป็นติดตัวแปร เราไม่รู้ ตัวสุดท้ายมันคือ30 และอันนี้มันมี5เราต้องมีอะไรสักตัวหนึ่งตรงนี้ที่คูณ5แล้วได้30พี่ขอเขียนทดตรงนี้เนาะ อะไรเอ่ยคูณ ด้วย5ได้กับ30อันนี้มันก็เท่ากับ30หาร5ไอตัวนี้มันก็เท่ากับ6เนาะ ดังนั้นในวงเล็บเนี้ยมันต้องมี6แน่ๆ เพราะเราต้องพยายามทำให้ตัวที่ ไม่มี x อะ ให้มันมี30เนาะ ถ้าเราคูณอันนี้กระจายเข้าไปอะ6 5มันก็ได้30มันก็จะได้เหมือนฝั่งนี้ค่ะ ทีนี้เราจะใส่เป็นบวกหรือเป็นลบดีล่ะตรงนี้ ก็คือดูเนาะ อันนี้มันเป็นบวก30อันนี้เป็นบวก5แล้วถ้าเราต้องการได้บวก30เนี่ย ตรงนี้ต้องเป็นบวกเท่านั้น เพราะว่าถ้าตรงนี้เป็นลบใช่ไหม ถ้าลบ6มันคูณ5มันจะได้ลบ30มันก็จะไม่ตรงกับตรงนี้อีกอะ เนาะ ดังนั้นพี่ก็ได้มาแล้ว ได้ px มาแล้ว จากนั้นทำยังไงต่อ เราต้องการ ab หมายความว่าไอ้ตรงเนี้ยเราต้องกระจายให้มันเสร็จเนาะ พอกระจายเสร็จแล้วเราก็มาดูว่า a กับ b เท่ากับเท่าไหร่ นะคะ มาเริ่มกระจายกันเลยค่ะ กระจายตัวแรกนะคะก็คือ อันนี้ x กำลังสองคูณ x ได้ x กำลังสาม x กำลังสองคูณ6ได้ บวก 6x กำลังสอง ลบ 4x คูณ x ได้ลบ 4x กำลังสอง ลบ 4x คูณ6ได้ ลบ4คูณ6ได้24นะคะ อย่างนี้ ก็ตัวสุดท้าย5คูณ x ได้ 5x แล้วก็5คูณ6ได้30อย่างนี้นะคะ ทีนี้เราก็จะรวมพจน์ที่มันเหมือนกัน x กำลัง3ดึงมาเลยมันมีตัวเดียวเนาะ ทีนี้ไอ้ตรงที่เป็น x กำลัง2เนี่ยให้เรารวมกันเนาะ 6x กำลัง2ลบ 4x กำลัง2มันได้เหลือ บวก 2x กำลัง2ลบ 24x บวก 5x ได้เป็นลบ 19x นะคะ แล้วข้างหลัง30มีตัวเดียวเอามาเลย ทีนี้เราก็เอาอันเนี้ย จากโจทย์มาเทียบกับอันนี้ว่า a กับ b มันคืออะไรเนาะ a มันก็คือตรงนี้เนาะตำแหน่งเดียวกันก็คือ2ได้ละ a เท่ากับ2 b คือหลายคนอาจจะคิดว่า b คือ19ไม่ใช่นะคะ b ต้องเป็นลบ19เพราะว่าเครื่องหมายตรงนี้มันเป็นบวก หรือเขียนให้เข้าใจง่ายขึ้นมันจะเป็นอย่างนี้ค่ะ อย่างนี้ เนาะคือเราต้องทำให้มันเหมือนกันเป๊ะๆก็คือเนี่ยบวก บวก บวก แล้วพอ b ตำแหน่งที่เป็น b หน้า x ก็คือลบ19จะได้ b เท่ากับลบ19นะคะ ดังนั้น a บวก b เท่ากับ2บวกลบ19ก็ได้เป็นลบ17ก็ตอบเลยค่ะ ข้อต่อไปนะคะเขาบอกว่ากำหนดให้ ab เป็นจำนวนเต็มที่ทำให้พหุนาม x กำลัง3บวก ax กำลัง2บวก x บวก6เนี่ย เป็นตัวประกอบของพหุนามอันนี้ เราให้หาค่าของ a กับ b ซึ่งมันก็ค่อนข้างคล้ายกับข้อเมื่อกี้นะคะแต่ก็จะยากกว่านิดนึงเนาะเพราะว่าเขาให้ตรงนี้เป็นติดตัวแปรมา ก็ เราจะใช้หลักการเดิมนะคะก็คือพิจารณาจากสัมประสิทธิ์หน้าสุดก่อนเดี๋ยวพี่เขียน ลอกลงมาก่อนนะคะ ไอ้ตรงนี้มันเป็นตัวประกอบพี่ก็เขียนฝั่งนี้เหมือนเดิมก็คือ x กำลัง3บวก ax กำลัง2บวก x บวก6คูณด้วยตัวประกอบอีกตัวหนึ่งเป็นพหุนามก็คือ px แล้วทีนี้พิจารณาจากสัมประสิทธิ์สูงสุด อันนี้มัน3อันนี้มัน4ดังนั้น px เนี่ยมันมี x อยู่แน่นอนตัวหนึ่งเนาะ x อยู่แน่นอนตัวหนึ่ง แต่ทีนี้เมื่อกี้อะข้อเมื่อกี้มันมี จากโจทย์อะเขาให้มาเนาะว่าตัวท้ายสุดมันคือ30แต่อันเนี้ยให้ตัวท้ายสุดมาเป็น b ดังนั้น เราก็ไม่รู้ใช่ไหม เราไม่รู้ว่ามันต้องเป็นอะไรอะดังนั้น เราจะติดเป็นตัวแปรไว้นะคะพี่ก็เลยให้สมมุติ px เนี่ย สมมุติให้เป็น x บวก c ไปก่อน แล้วก็อันเนี้ยก็ดึงลงมาเหมือนเดิม นี่มันก็จะคูณกันอยู่อย่างนี้ ทีนี้ทำยังไง ก็คือ เหมือนเดิมเลยกระจายเลย กระจายแบบติดตัวแปร c ไว้ก่อนนั่นแหละ นะคะ อันแรก นี่นะคะ x กำลัง3คูณ x ได้ x กำลัง4 x กำลัง3คูณ c ได้ c x กำลัง3ตัวต่อไป ax กำลัง2คูณ x ได้ ax กำลัง3 ax กำลัง2คูณ c ได้ a c x กำลัง2ต่อมา x คูณ x ได้ x กำลัง2 x คูณ c ได้ cx ตัวสุดท้ายอันนี้นะคะ6คูณ x ได้ 6x 6คูณ c ได้ 6c มันอาจจะดูยาวนิดหนึ่งแต่ เราใช้หลักการเดิมทุกอย่างเราแค่ติดตัวแปรไว้เนาะ ทีนี้เรามาเริ่มรวม พจน์นะคะ ก็คือ x กำลัง4มันมีตัวเดียวโดดๆเราก็ดึงมาเลย x กำลัง4ส่วนตัวไหนเป็น x กำลัง3บ้าง c x กำลัง3 a x กำลัง3 สองอันนี้ มันก็จะได้เป็น เอาสัมประสิทธิ์ข้างหน้ามาบวกกันมันก็จะได้เป็น c บวก a x กำลัง3แบบนี้ ต่อมา x กำลังสองมีอะไรบ้างก็คือ ac x กำลังสองและ x กำลังสอง มันก็จะเป็น บวก ac บวก1 x กำลังสอง เพราะว่าสัมประสิทธิ์อันเนี้ย ถ้าไม่มีมันคือ1แล้วเอา ac กับ1เนี่ยมาบวกกัน มันก็จะได้เป็นตรงนี้ x กำลังสองก็อยู่เหมือนเดิม ถ้าใครไม่แน่ใจว่าเอ้ยเราทำถูกไหมนะลองกระจายกลับเข้าไป พอกระจายกลับเข้าไปมันก็ต้องได้ตัวนี้เนาะ ต่อมา อันนี้เนาะ x มันมี c กับ6ก็จะได้เป็น c บวก6 x ตัวสุดท้ายก็6 c ฝั่งนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ ก็คือ ตามโจทย์ พี่ขอย่อนะคะ ทีนี้เราทำยังไงต่อดีล่ะ ก็คือให้เอา หน้าสัมประสิทธิ์เนี่ยมันมาเทียบกัน เดี๋ยวพี่ขอกรอบลงมานะคะ ให้เอาหน้าสัมประสิทธิ์มาเทียบกันให้หมด อันนี้ x กำลังสาม ให้เอาลบ10มาเทียบกับ c บวก a อย่างเงี้ย ก็จะได้เป็นสมการเนาะ ลบ10เป็น c ดีกว่า ลบ10เท่ากับ c บวก a อันนี้เป็น สมการที่1ต่อมาอันนี้25อันนี้ ac บวก1สัมประสิทธิ์หน้า x กำลังสอง ก็จะได้เป็น25เท่ากับ ac บวก1เป็นสมการที่2ต่อมา อันสุดท้าย มันคือ ก่อนไปอันสุดท้ายอันนี้ก่อนนะคะ สัมประสิทธิ์หน้า x อะเมื่อฝั่งนี้มันไม่มีเห็นไหมมันเป็น x กำลัง4 x กำลัง3 x กำลัง2แต่ x กำลัง1มันไม่มีหมายความว่าอะไรรู้ปะหมายความว่าจริงๆแล้วมันเป็นอย่างนี้ มันเป็น บวก 0x แล้วอันนี้มันเป็น0มันเลยเขาก็เลยไม่ได้ใส่เนาะจากโจทย์ ดังนั้นให้เราเอา0เทียบเท่ากับตัวนี้เลย c บวก6ก็จะได้เป็น0เท่ากับ c บวก6เป็นสมการที่3 และสุดท้าย อันนี้เนาะ อันนี้คือ b อันนี้คือ64ก็เขียนไปเลย b เท่ากับ64เป็นสมการที่4แล้วจาก3เนี่ย จาก3เราแก้ไป มันคือ0เท่ากับ c บวก6ใช่ปะ ดังนั้น c มันเท่ากับลบ6เนาะ หรือว่าเขียน c เท่ากับลบ6อย่างนี้ ทีนี้พอเราได้ c เท่ากับลบ6แล้วเนี่ย ให้ c เท่ากับลบ6แทนในสมการ1ก็จะได้เป็นลบ10เท่ากับลบ6บวก a ทีนี้เราก็จะได้ a เท่ากับลบ4เนาะ เราได้แล้ว2ตัว แล้วทีนี้เหลือตัวสุดท้ายก็คืออันที่4ให้เอา c เท่ากับลบ6แทนใน4ก็จะได้เป็น b เท่ากับ6คูณลบ6เนาะ มันก็จะได้เป็น6คูณลบ6ได้ลบ36เนาะ ทีนี้ เราได้แล้วนะคะ เราได้แล้วทั้ง a ทั้ง b เนี่ยค่ะ a b แล้วโจทย์ให้หาค่า absolute ของ a กับ b นะคะ absolute ของ a และ b เท่ากับ a คือลบ4คูณกับลบ36คือ b มันจะได้เป็น144ตอบ144ค่ะ